ครับก็สวัสดีนะครับ ก็มีข่าวนะครับข่าว เกี่ยวกับมวยไทยนะครับ คือประเทศไทยจะส่งนักมวยไทยไปชกที่กรีกนะครับ เป็นการชกมวยไทยชิงแชมป์โลกนะครับ ซึ่งไทยก็จะส่งไป 13 รุ่นนะครับ แต่ก็เป็นข่าวที่ นักมวยกุนขแมร์อาจจะไม่ชอบใจนะครับ เพราะว่าคือนักมวยกุนขแมร์นักมวยเขมรนี่ไม่มีสิทธิ์ไปชกแน่นอน และรวมถึงนักมวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนนะครับ ที่เข้าไปร่วมชกการแข่งขันกุนขแมร์ที่ซีเกมนี่ก็คือหมดสิทธิ์นะครับ คือหมดสิทธิ์ แม้แต่ในประเทศไทยเองนะครับ คือนักมวยคนไหนถ้าเข้าไปหากินในเขมรนะครับ ก็หมดสิทธิ์ที่จะไปร่วมงานนี้นะครับ งานที่กรีก ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เข้าใจนักมวยไทยนะครับ ว่าหลายคนก็ต้องทำเพื่อปากเพื่อท้องนะครับ แต่ทำไม่ได้หรอกครับ เมื่อยิกมาเขาออกกฎแบบนี้มาเขาก็ต้องยอมรับนะครับ แต่ที่ยอมรับไม่ได้ก็คือเขมรนะครับ เขมรและเขมรเนี่ย คงจะรับเรื่องนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีอีกหลายประเทศนะครับ ที่เข้าไปร่วมการแข่งขันมวยกุนขแมร์ในซีเกมครั้งก่อนที่กัมพูชานี่ก็คงจะรับกับเรื่องราวแบบนี้ไม่ได้แน่นอน แต่ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่า คือว่าง่ายๆคือเสียงประเทศเหล่านี้มีน้อยนะครับ ซึ่งผิดกับยิกมานะครับ ซึ่งมีสมาชิกนี่ ก็ต้องบอกว่าคือทั่วโลกนะครับ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็จะมีนักมวยถึงพันนักมวยไทยเนี่ย ประมาณพันกว่าคนนะครับ เข้าร่วมการแข่งขัน นะครับ แต่นักมวยกุนขแมร์นี่ไม่มีสิทธิ์นะครับ ไม่มีสิทธิ์ อาจจะมีบ้างครับ คือไม่ใช่ไปชกครับ อาจจะไปชมนะครับ แบบเพราะว่าคล้ายๆว่าเหมือนเทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานนะครับ คือเขาไม่ได้เชิญก็ไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเสกจันทร์นี่จะไปหรือเปล่านะครับ คือกฎมันก็ต้องเป็นกฎนะครับ แล้วอีกมากก็ไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับ ที่ออกกฎคือมันเป็นสมาชิกทั้งหลายนะครับ ที่เขาลงมติแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนแข่งขันซีเกมนี่เขาก็ประกาศว่า ถ้านักมวย ประเทศไหน นักมวยไทยประเทศไหน เข้าร่วมการแข่งขันมวยกุนขแมร์ที่เขมรนะครับซีเกมที่เขมรครั้งก่อนนี่ก็จะถูกแบนนะครับ แต่การแบนของอีกมากเขาก็ยัง คือคล้ายว่ายังให้โอกาสนะครับ คือเขาไม่ได้แบนตลอดไป เขาอาจจะแบนแค่ประมาณไป2 ปีหรือ3 ปีอะไรนี่แหละนะครับ งานนี้กัมพูชาก็คงจะ ได้แค่นั่งมองนะครับ นั่งทำตาไปได้แต่คล้ายๆว่าวิพากษ์วิจารณ์ทำอะไรไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ และนี่ก็คืออาจจะเป็นบทเรียนให้กับนักมวยไทยที่คิดจะเข้าไปชกในกุนขแมร์นะครับ คงจะ ได้เรื่องว่าง่ายก็คือ ได้รู้แล้วว่าอีกมาเอาจริงนะครับ แต่ก่อนก็มีข่าวแค่ว่าเขา เป็นข่าวข่าวบ้างเป็นข่าวโคมลอยบ้างข่าวลวงบ้างนะครับ แต่ภายหลังจากอีกมาประกาศเรื่องนี้ออกมาก็ นักมวยไทยที่ไปร่วมการแข่งขันครั้งนั้นก็น่าหงอยเหมือนกันนะครับ สำหรับนักมวยไทยที่เป็นคนไทยนะครับผมก็เห็นใจนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ไปแข่งที่ซีเกมในครั้งก่อนนะครับแต่พวกเขาก็ยังไปชกในเขมรนะครับไปชกในนามมวยกุนขแมร์เนี่ย หลายคนเขาก็ทำเพื่อปากท้องตนเองทำเพื่อครอบครัวนะครับเพราะว่าอยู่ที่ไทยบางคนก็ไม่มีไฟชก ทำให้ขาดรายได้มาจุนเจือก็ต้องยอมคล้ายๆว่าทำใจนะครับที่จะ รับกับเรื่องแบบนี้รับกับเรื่องที่โดนแบนนะครับก็เป็นหน้าที่น่าเห็นใจกับนักมวยไทย หลายท่านนะครับที่เขาไปชกในครั้งนั้น ครับก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าปฏิกิริยาของเขมรนั้นจะออกมาแบบใดแต่ผมเชื่อว่าเขาก็คงจะไม่ยอมรับนะครับคือยอมรับไม่ได้รวมถึงประเทศ ที่เข้าไป แข่งขันกุนขแมร์ครั้งนั้นด้วยคงจะยอมรับไม่ได้แล้วก็คงคล้ายๆว่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับยังไงทราบผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักมวยไทยนะครับที่เป็นคนไทยที่ไม่มีโอกาสไปชกในการชิงแชมป์โลกเหล่านี้ก็ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ